ความรู้สึกอันแสนพิเศษที่เขามีต่อคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ ว้าว The Star เขามองว่าคุณเป็น The Star ของเขาเลยนะคะ The Star คือใคร คือคนที่โดดเด่นที่สุด มีคุณค่า มีออร่า มีความเปล่งประกาย มีชื่อเสียง คุณคือดาวดวงน้อยๆของเขาเลยทีเดียว บางครั้งเขาอาจจะคิดว่า คุณอยู่สูง เกินกว่าที่เขาจะอาจอาจเอื้อมอาจเอื้อมด้วยซ้ำไป ตามมาด้วย Queen of Wands เสน่ห์ของคุณสะกดหัวใจเขาทุกครั้งที่เขาได้มองหรือว่าอยู่ใกล้ๆคุณ คุณเป็นผู้ทรงเสน่ห์ที่ประสบความสำเร็จในหลายๆด้านของชีวิต คุณคือคนที่สูงส่งที่สุดเท่าที่เขาได้เคยพบเจอมา แต่ว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะให้ความสนใจเขามากน้อยแค่ไหน เพราะบางครั้งคุณก็อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยแคร์เขาสักเท่าไหร่ นั่นมันก็ทำให้เขารู้สึกค่อนข้างที่จะเสียใจหรือแอบเจ็บอยู่ลึกๆในใจเขาเหมือนกัน โดยเฉพาะในเวลาที่เขาอาจจะเห็นคนอื่นอยู่เคียงข้างคุณ หรือเวลาที่คุณไปให้ความสนใจกับใครอื่น เขาจะรู้สึกถึงความเจ็บปวด The Empress นี่แหละคือคนที่ยืนหนึ่งในหัวใจของเขา คุณสมบูรณ์แบบและเพียบพร้อมจริงๆ Perfect ที่สุดเท่าที่เขาเคยพบเจอมา เขาไม่เคยรู้สึกพิเศษกับใครเช่นนี้มาก่อน คุณเป็นเหมือนเจ้าชายหรือเจ้าหญิงของเขา ที่เขาอยากจะได้คุณมาครอบครอง เพราะเขาเชื่อมั่นว่าคุณจะเป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้ดีที่สุด เป็นพ่อหรือเป็นแม่ของลูกของเขา ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด และเขามองว่าคุณเป็นคนดี คุณเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผน เป็นคนที่คนอื่นให้ความสนใจ ให้การนับหน้าถือตา คุณช่างดูดีไปทุกมิติซะจริงๆ และคุณรู้หรือไม่ว่าคุณคือผู้ครอบครองหัวใจของเขาทั้งหมดและทั้งดวง